ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux และกด gift gamepass ได้ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยนะครับ kawiP Shop มีบริการรับเติม Robux แท้และมีบริการกด gamepass map ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rival นะครับ และยังมีบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมในผมแบบนะ วันนี้นะผมจะมาสุ่มนะครับ skin Butterfly เลิกตัดเลิกตัดนะเป็น Butterfly ตัวของ Butterfly Idol นั่นเองนะครับนี่กิจกรรมอันนี้นั่นเองนะครับเป็น Butterfly Idol นะตอนแรกผมกะจะไม่สุ่มแล้วล่ะนะแต่ผมเหมือนเห็นเขาบอกกันใน commu นะครับแล้วก็หลายๆคนบอกว่า rate มันหลุดนะครับก็คือ rate มันค่อนข้างแบบออกง่ายอ่ะทุกคนนะครับแบบเสีย300คัมภีร์แดงก็ได้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งแบบผมก็เป็นพวกที่แบบ เห็นแล้วมันก็ต้องอยากมีบ้างนะมันก็ลูกรักเราอะนะครับเม็ดส้มตัวเดียวของเรานะครับ ก็จัดแล้วกันนะครับตัวของบัตเลิกตัดเลิกตัดนะครับ ก็ วิธีการสุ่มเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าให้มาซื้อคัมภีร์แดงตรงนี้นะมันจะมีคัมภีร์แดงให้สุ่มอยู่นะครับให้ซื้ออยู่นั่นเองนะครับ3อันนะครับเป็นราคาพิเศษนั่นเอง มาซื้อตรงนี้ก่อนนะครับ3อันแล้วก็ ให้เราไปกดไอกิจกรรมอันนี้นะครับ ทั้งหมด2รอบนะครับ สรุปรอบนี้ได้ skin ไวโออะไรเงี้ยลั่นเลย นะครับก็ตามนี้นะครับเราก็จะได้จดหมายทั้งหมด10อันในราคาแค่แบบนิดเดียวเองนะครับแบบ7ปองมั้งนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือมันจะมีให้ซื้อในร้านค้า item ได้10อันนะครับ อันนี้คือผมจัดการซื้ออะไรไปหมดแล้วนะครับ ก็คร่าวๆก็ตอนนี้มีทั้งหมด196นะครับไป เราก็จะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะเราก็จะไปลองดูนะครับ เห็นเขาบอกว่า rate หลุดนะครับ เราจะมาลุ้นกันว่ามันจะ rate หลุดแบบที่เขาบอกกันจริง ๆ หรือเปล่านะครับฟึบ อุ้ย มันหลุดจริงๆ ดูดิทุกคน10อ่ะ โอ้ยลั่นจัดมาดิวะ ฟึบ10โอ้ my god รอบนี้ไม่10นะแต่5เยอะนะครับ โอ้ย27อัน ได้ skin ไวโอแล้วทุกคน แค่เสียไปประมาณ100ได้ skin ไวโอ เฮ้ย rate มันหลุดจริงๆนะครับโอ้ my god ไม่รู้ว่าคนทำ คนโอ้โห ไม่รู้ว่าเขาใส่ rate ผิดหรืออะไรนะครับ อ้าวอันนี้เริ่มน้อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ เราได้เยอะมาอยู่อ้าวได้2รอบติดเหมือนกันคืออะไรเนี่ยเยอะเอ้ยเริ่มแล้วนะครับแล้วต่อจากนี้ก็ต้องเสียคูปองแล้วนะครับ ก็อันนี้จะเป็นทั้งหมด200เนาะนะครับ รวมกันตอนนี้เป็น200แล้วนะครับไป เราจะเริ่มวาดบ้างดีกว่าอันนี้นะครับ เราวาดเป็นบัตรเลือกตัดเลือกตัดเหรอเอาเป็นหัวใจแล้วกันนะครับโอ้โหหัวใจ เหมือนตัวบีเลยเหมือนชื่อผมเลยไบเลยนะครับ ฟึบ3ล้วนนะครับโอเค อีกนิดนึงนะ60อันนะครับก็รอบละ125บาทนะครับ ก็นิดหน่อยไปนะครับ ก็ฟึบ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  โอเคนะครับไปกันต่อนะครับผม จะกดไว้นะครับฟึบ อ้าวใกล้แล้วนะครับอีก19อัน นะครับไปกันต่อนะครับ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะจบแล้วนะครับ น่าจะได้แล้วนั่นเอง อุ้ยนะครับ ได้เกินมา 5 อันด้วย <laughs> นะครับโอเค อันนี้เป็นตัวของ Butterfly นั่นเองนะครับ คือแค่นี้เลยนะครับ เสร็จแล้ว ง่ายมาก ออกง่ายมากนะครับ ดูดินะผมเสียไปทั้งหมดประมาณ 400อ่ะเดี๋ยวผมสรุปไว้ละกันนะครับ คลิปนี้อาจจะสุ่มเร็วนิดนึงนะ พอดีผมจะกด rank กับเพื่อนต่อนะครับแบบเนี่ยกำลังเก็บอยู่นะครับ เก็บกออยู่ แล้วทีนี้แบบเพื่อนรออยู่นะครับ ก็เลยแบบขอสุ่มเร็วนิดนึงนะครับ คลิปนี้อาจจะรวดเร็วนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยละกันแต่แบบไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะนะครับ ก็ จัดอย่างเดียวนะครับ ก็ผมว่ากิจนี้นะครับ ใครที่มีปองนะ ผมว่าเอามาเล่นกิจนี้คุ้มนะครับ ปองที่ได้จากไอเนี่ยปอง limited ที่ได้จากตัวของโค้ดน่ะนะครับผมว่ามาเล่นกิจนี้คุ้มนะครับคือผมเสียให้บัตรเลิกตัดเลิกตัดเนี่ยนะครับ ก็ ประมาณเท่าไหร่ตอนแรกผมมี 6,400 ก็ 400 ปองนะครับ แต่ว่ามันมีของเก่าอยู่ที่ผมดองอยู่ด้วยนะครับ แต่ผมคิดว่าคงไม่แพงนะทุกคนนะครับ rate มันออกง่ายมากอ่ะทุกคนดูดิ คือผมเสียแค่ของฟรี100อันอ่ะ ผมได้ไวโอ skin ไอ skin นี้แล้วอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ ไอไวโอ skin เนี่ยเอ้ามันไม่มีโอกาสออกเหรอ อ๋อมันต้องแลกอย่างเดียวเนาะ ไอไวโอ skin เนี่ย 100 อันก็ได้แล้วอะทุกคนคือมัน rate มันค่อนข้างโหดมากเลยนะ ออกง่ายมากนะครับ ใครที่จะสุ่มเก็บ skin อะไรผมว่าน่าเก็บอยู่นะ มีอิกกี้อิกกี้อิกกี้โอเคนะครับ เท่าที่ดูนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีซีอะไรบ้าง อิกกี้ เทลเฉยๆ แต่ก็ถ้าแบบเป็นคนที่อยากสายสะสมผมว่าก็โอเคนะไวโอ skin นี้มันเป็น skin เก่าแล้วนะ มันอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับ แต่ว่า ก็จะสายสะสมก็จัดไปนะครับ แต่ว่า แน่นอนว่า ระดับ ลูกรักของเรานะครับ เป็นบัตรเลิกตัดเลิกตัดนะครับ ก็จัดไปนะครับ นี่นะครับ เลิกตัดเลิกตัดนะครับ นี่มานะครับ เลิกตัดเลิกตัดว่ะนะครับ ผมอาจจะแคปเยอะหน่อยนะครับ เอาไปลงตอรี่ <laughs> นี่นะครับ บัตรเลิกตัดเลิกตัด วู้ฮู้นะครับ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ บัตรเลิกตัดเลิกตัด <laughs> คือมันเป็นเพลงดังใน TikTok นะครับ ที่เป็นเขาเรียกอะไรเพลงไฮไลท์เฉพาะตัวของบัตรตัวนี้นะ ก็ เอ้ยผมว่ามันโอเคอยู่นะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแบบเจ็บอะไรมากนะครับ แล้วก็ถ้าเราแบบได้ปองมาจากกิจกรรมไอ้นี่เยอะๆเราก็ไอ้กิจกรรมมันเนี่ย พวกแบบ ไอ้มันจะมีไอ้เนี่ยกิจเพิ่มปองใช่ไหมแล้วก็มีไอ้กิจไอ้ตัวของอันนี้นะครับเติมปองอันเนี้ยผมว่ามันก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากนะถ้าสำหรับคนที่เติมไปเยอะนะครับ แต่ว่า โอ้ผมถือว่าผมได้ถูกกว่าที่ผมคิดไว้เยอะนะครับ มาเอาแล้วนี่เรามาดู skin ลูกรักของเรานะครับ โอเคนะครับ ก็เห็นคลิปนี้มันเร็วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีรีวิว skin ให้ละกันนะครับเนี่ยมันเชิญมาแล้วนะครับ ก็ อ้าว ทิ้งกันทำไม โอเค ก็เดี๋ยวจะมีตัวของการรีวิว skin นะครับ เป็นหลังจากนี้ละกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมตัดไว้ให้ละกันนะครับ โอเคนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้มากเลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
As a shooting star. As a shooting star. Immerse yourself in this fantasy. Tonight is the never
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
Ultimate.